Audio Jungle.
เผยสเปค Huawei P30 Series ก่อนเปิดตัวมาพร้อมกล้องหลัง Leica 4 ตัว ชิป Kirin 980 พร้อมความจุ 512 กิก ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ทาง Huawei จะมีการเปิดตัวมือถือเรือธงของค่ายประจำต้นปี ในชื่อ Huawei P30 Series ล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลมาจาก WinFuture นะครับแหล่งข่าวจากเยอรมันค่อนข้างน่าเชื่อถือเลย มีการเปิดเผยสเปค Huawei P30 และ P30 Pro ออกมานะครับทั้ง 2 ตัวนี้ก็มาพร้อมหน้าจอไร้ขอบที่มีรอยบากทรงหยดน้ำเพดานหน้าจอจะใช้ OLED ความละเอียด Full HD Plus นะครับ จุดเด่นของหน้าจอ OLED ก็คือการแสดงสีสันที่สวยงามและก็ประหยัดแบตเตอรี่ด้วย 2 ตัวนี้ก็จะแตกต่างในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ P30 มาพร้อมจอขนาด 6.1 นิ้วเป็นหน้าจอแบนปกตินะครับ ส่วน P30 Pro มาพร้อมจอ 6.47 นิ้ว เป็นหน้าจอขอบโค้งนะครับ และทั้ง 2 ตัวนี้ให้กล้องหน้ามา 32 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ รองรับฟีเจอร์สแกนใบหน้าปกติ แต่ไม่ได้เป็นการสแกนใบหน้าแบบ 3 มิติเหมือนกับ Mate 20 Pro นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในตัว P30 Pro จะใช้ลำโพงแบบใหม่นะครับที่ใช้การสั่นสะเทือนหน้าจอเปล่งเสียงออกมา ต่างจากรุ่น P30 ที่ยังใช้ลำโพงสนทนาทั่วไปนะครับส่วนด้านล่างของจอก็จะมีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วฝังไว้ใต้จอทั้ง 2 รุ่น ส่วนด้านหลังตัวเครื่องบอดี้จะเป็นกระจกมีการไล่เฉดสีเหมือนกันทั้งคู่ แต่จะแตกต่างกันที่กล้องหลังนะครับใน P30 จะมีกล้องหลังที่ร่วมมือกับ Leica แค่ 3 ตัว ส่วน P30 Pro จะมีกล้องหลังที่ร่วมมือกับ Leica ถึง 4 ตัวด้วยกันที่เพิ่มเข้ามาก็คือกล้อง TOF Camera หรือว่า Time of Flight ก็จะช่วยให้ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้สมจริงมากขึ้นนะครับรายละเอียดเก็บดีขึ้น แล้วก็ยังสามารถซูมสูงสุดได้ถึง 10 เท่าเลยทีเดียว สรุปสเปคคร่าวๆนะครับ Huawei P30 รุ่นปกติจะมาพร้อมหน้าจอขนาด 6.1 นิ้วความละเอียด Full HD Plus เป็นหน้าจอแบนปกตินะครับ ส่วนตัว Pro จะมาพร้อมหน้าจอขนาด 6.47 นิ้วความละเอียด Full HD Plus เหมือนกัน แต่จะเป็นจอขอบโค้งนะครับ ทั้งคู่ก็ใช้ดีไซน์หน้าจอที่มีรอยบากทรงหยดน้ำใน P30 Pro ลำโพงจะใช้ลำโพงแบบสั่นสะเทือนบนหน้าจอนะครับเปล่งเสียงออกมาต่างจาก P30 ที่ยังใช้ลำโพงสนทนาทั่วไปนะครับ ส่วนชิปเซ็ตแน่นอนทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะใช้ Kirin 980 ส่วน RAM กับ ROM P30 ให้มา6 GB และ ROM 128 GB ส่วนตัว Pro RAM ให้มา8 GB ROM เริ่มต้น 128 GB 256 แล้วก็ 512 นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ก็มาพร้อม Android เวอร์ชัน9 ครอบด้วย EMUI 9.1 รองรับ2 ซิมการ์ดนะครับ ตัวเครื่องสามารถกันน้ำ IP68 แบตเตอรี่ P30 3,650 มิลลิแอมป์ส่วน P30 Pro 4,200 มิลลิแอมป์ทั้งคู่ก็จะรองรับ Super Charge 40 วัตต์ของ Huawei นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพ P30 จะมีกล้องหลังที่ร่วมมือกับ Leica 3 ตัวนะครับ ตัวหลัก 40 ล้าน f 1.8 เลนส์ wide 16 ล้าน f 2.2 เลนส์ tele 8 ล้าน f 2.4 ส่วนตัว Pro มีกล้องที่ร่วมมือกับ Leica ถึง 4 ตัว ตัวหลักให้มา 40 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ แต่รูรับแสงจะกว้างกว่า f 1.6 และก็มี OIS ด้วย ส่วนเลนส์ wide ให้มาถึง 20 ล้านพิกเซล f 2.2 เลนส์ tele 8 ล้าน f 2.4 นะครับ แล้วก็อีกตัวเป็นกล้อง TOF และทั้งคู่ก็จะมีระบบ Laser Auto Focus และ Dual LED Flash เหมือนกันนะครับ ส่วนสีตัวเครื่องคาดว่าจะมีให้เลือก4สีด้วยกันนะครับ มี Midnight Black Breathing Crystal Aurora และก็ Sunrise Red ซึ่งทาง Huawei ก็จะมีการเปิดตัว P30 Series ในวันที่ 26 มีนาคมนี้แล้วนะครับ และก็คาดว่าจะเปิดให้ Pre-order วันที่ 5 เมษายนนี้ ส่วนราคาตอนนี้ก็ยังไม่ทราบ ก็ต้องรอดูในงานเปิดตัวอีกทีนะครับ ว่าข้อมูลที่หลุดออกมาจะตรงกันหรือไม่ ส่วนตัวแล้วคิดว่าข้อมูลนี้นะครับค่อนข้างตรงกับตัวเครื่องจริงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนเปิดตัวมันค่อนข้างแม่นอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องคอยติดตามกัน เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ